สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของ เมื่อดาวพุธย้ายราศีนะครับ ในวันที่ 3 มีนาคมถึง 7 พฤษภาคม 67 คุณควรจะพูดอย่างไร สื่อสารอย่างไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงที่สุดกับตัวคุณมาไขคำตอบกันได้เลยนะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีที่คุณพูดจาอ่อนหวานแบบเก็บรายละเอียดทุกเม็ดอีกด้วยเนี่ย จะทำให้คุณนั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น และคุณสามารถที่จะหาโอกาสทางการเงินใหม่ๆได้ดีมากยิ่งขึ้น มีช่องทางในการแก้ไขปัญหาพื้นฐานที่แก้ไม่ตกในอดีตได้ดีมากขึ้นเยอะมากอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการพูดแนวแบบอ่อนหวานนี้และเก็บรายละเอียดทุกเม็ดนี้นะครับ มันจะทำให้คุณแก้ปัญหาเรื่องของเงินทองทองเนี่ย ที่มันซับซ้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงเงินหมุนเวียนได้สั้นๆเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนภาพลักษณ์ที่สังคมรอบข้างมองคุณนั้นนะครับ ก็จะ มองว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ตลอดเวลา โดยเฉพาะเรียนรู้ในความผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ยว่ามีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง เพื่อจะได้ทำการแก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเอง ซึ่งภาพรวมชีวิตของคุณนั้นนะครับ ถือว่าอยู่ในแง่บวก เมื่อคุณใส่ใจในการพูดและเก็บรายละเอียดแบบนี้เนี่ยมันทำให้ชีวิตของคุณดูดีมากยิ่งขึ้น ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น และดูปลอดโปร่งเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อีกทั้งการพูดแบบเคสนี้นะครับ มันจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณนั้น มีความเป็นเจ้าพ่อ เป็นเจ้าแม่ในการวางวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสิ่งต่างๆของตัวของเองเนี่ยของโครงการระยะยาวเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณจะรู้ว่าจะจัดการกับคู่แข่งต่างๆอย่างไร รับมือกับการตัดสินใจได้อย่างไรอีกด้วย อีกทั้งการพูดแนวแบบนี้มันทำให้ความรักหัวใจของคุณนั้น มีการรับรู้ความต้องการของครอบครัวของคนที่คุณรัก ในสิ่งที่ พวกคุณขาดอยู่เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือยังทำได้ไม่ดีเพียงพอเนี่ยคุณจะรับรู้นะครับ และทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น และเติมเต็มในสิ่งที่ขาดอยู่ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ในกรณีถัดไป ในกรณีที่คุณพูดจาแบบตรงๆห้วนๆไม่เกรงใจใครเนี่ย มันจะส่งผลในแง่ที่ว่ามันจะทำให้ภาพรวมในชีวิตของคุณนั้น เป็นนักปฏิรูปเต็มตัว ค่อนข้างที่จะหัวรุนแรงนะครับ ชอบการเปลี่ยนแปลงนู่นเปลี่ยนแปลงนี่อยู่ตลอดเวลาอีกด้วย และค่อนข้างที่จะขี้เบื่อ ในสิ่งที่เป็นอยู่ได้ง่ายๆอีกด้วย ส่วนเรื่องงานนะครับ มันจะส่งผลในแง่ที่ว่าคุณจะทำงานแบบลองผิดลองถูก จนที่จะประสบความสำเร็จแก่คุณได้ดีขึ้นมานั่นเอง แนวแบบว่าผิดเป็นครู คุณยิ่งเรียนรู้มากๆ ประสบการณ์เก่าๆมากๆ คุณยิ่งประสบความสำเร็จในงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งการพูดจาแนวนี้นะครับ มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณนั้นในสไตล์ของชาวบ้านชาวช่อง จะเป็นแนวแบบคุณจะดูหรูหรา อู้ฟู่หาเงินเก่ง รวมถึงประสบความสำเร็จในการประสานงานประสานผลประโยชน์กับตัวแทนในระยะยาวๆได้ดีมากๆนั่นเอง ซึ่งการพูดแบบรุนแรง ห้าวๆไม่เกรงใจใครเนี่ยมันมักจะส่งผลลบต่อเรื่องความรักนะครับ มักจะทำให้ความรักหัวใจเนี่ยมีปัญหาเยอะ เพราะว่าใจร้อนวู่วามจนเกินไป นั่นเอง อีกทั้งมันทำให้จิตใต้สำนึกของคุณนั้นนะครับ คุณจะไม่อยากเดินทางไปไหนเลย ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆอีกด้วย ส่วนในกรณีที่คุณสื่อสารแบบใช้ความเป็นผู้นำ แนวแบบสไตล์วิสัยทัศน์ที่ดีเมื่อคุณสื่อสารแบบนี้คุณจะมีแรงดึงดูด ในการแก้ไขปัญหา หรือผลประโยชน์ที่มันเรื้อรัง ที่มันคาราคาซังหรือที่มัน ซับซ้อนทับซ้อนซ่อนเงื่อนเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แต่มันทำให้ภาพชีวิตของคุณนั้นนะครับ ดูหรูหราประสบความสำเร็จด้วยคุณมีมาตรที่ดีดูภูมิฐาน และดูเป็นคนดี และดูเป็นคนที่มีความฉลาดทางปัญญานั่นเอง ซึ่งมันจะส่งผลบวกนะครับ ต่อการเงินของคุณนะครับ ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาผลประโยชน์ทับซ้อนต่างๆเนี่ย ที่ยากๆเนี่ยที่ดีมากๆนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณเข้าไปกับใครเนี่ยคุณเข้าไปเป็นคอยช่วยเหลือใครเนี่ยคุณก็จะได้รับเครดิต และคนอื่นก็จะเชื่อฟังคุณในคำแนะนำของคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และมักจะส่งผลบวกนะครับในการดีลงานในการประสานผลประโยชน์กับตัวแทน ผู้แทนจำหน่ายต่างๆ หรือพวกนายหน้าต่างๆเนี่ยคุณจะทำมันได้ดีมากๆนะครับ คุณจะ เปรียบเสมือนเป็นกูรูด้านการประสานผลประโยชน์ประมาณนั้นอีกด้วย ส่วนเรื่องความรักนั้นนะครับ คุณมักจะมีความรักที่โอเคนะครับ เพราะว่าคุณรู้จักที่จะยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์จริงในณขณะนั้นได้ดีนะครับทำให้ความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามคุณ หรือความรู้สึกของคุณแฟนคุณนั้นนะครับ เบาลงซอฟลงในยามเมื่อมีปัญหากันนั่นเอง อีกทั้งมันทำให้คุณ ปรับปรุงดูแลผลประโยชน์ของคนส่วนรวมของคนรอบตัวของคุณได้ดีอย่างทันท่วงที เพราะว่าคุณมีการตัดสินใจที่ดี และวางแผนอย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อน ได้ดีอีกด้วย ในกรณีถัดไปในกรณีที่คุณพูดจาแบบมีวรรณศิลป์ชั้นเซียน และปากหวาน มันจะส่งผลบวกต่อความรักนะครับ มันจะช่วยให้ความรัก ของคุณนั้นเป็นไปอย่างที่คุณอธิษฐานหรือร้องขอ ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตรงจุดนี้จะได้ผลมากหรือน้อยประการใด มันอยู่ที่ว่า ในอดีตก่อนหน้านี้ คุณได้เคยทำกรรมในเรื่องของ วาจานะครับหรือวจีกรรมมากน้อยขนาดไหนหากคุณเป็นประเภทแบบเคยพูดปดมดเท็จหรือพูดจาแบบโกหกพกลมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะไม่ส่งผลบวกเท่าที่ควรอีกด้วยในช่วงเวลานี้นั่นเองมันจะส่งผลลบก่อนแล้วถึงดีในภายหลังหรือแค่ประคองตัวประมาณนั้นแต่ถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นประเภทแบบ พูดจาแบบไม่โกหกใครพูดจา แบบไม่ทำร้ายใครแม้จะปากหวานแต่เป็นปากหวานแบบตรงๆแบบที่เห็นจริงไม่ได้แบบพูดจาแบบ ต้องการเอาหน้าไม่ได้เป็นการแบบพูดจาเพื่อเอาดีเข้าตัว แต่เอาความชั่วใส่คนอื่นประมาณนั้นนะครับคุณก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับจากการร้องขอ สิ่งดีๆจากจักรวาลได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกทั้งกรณีแบบนี้นะครับมันจะส่งผล ต่อภาพลักษณ์ของคุณ ในเรื่องของการทำงานของคุณเนี่ย มันจะเป็นภาพบวกนะครับคนในสังคมมักจะมองว่าคุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหลงรักคุณและเป็นมิตรกับคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอย่างที่บอกนะครับการจะพูดแบบนี้แล้วได้ประโยชน์เนี่ยมันอยู่ที่กรรมเก่าของคุณด้วยถ้ากรรมเก่าของคุณไม่เคยมีปัญหาเรื่องการพูดเลยเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องการพูดแบบทำร้ายคนอื่นหรือโกหกพกลมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเคสเนี้ยมันก็จะได้ผลอย่างที่พูดนะครับแต่ว่าถ้าตรงกันข้ามก็คือโกหกอยู่บ่อยๆแล้วมาทำแบบเนี้ยในช่วงนี้ มันจะส่งผลลบซะมากกว่านะครับฉะนั้นการพูดแนวแบบเคสนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเหมาะสำหรับคนที่ ไม่เคยใช้วาจาทำร้ายใครหรือทำร้ายใครน้อยมากเนี่ยมันจึงจะสำเร็จมิฉะนั้นมันจะตีกลับเป็นแง่ลบซะมากกว่าอีกด้วยต้องระวังไว้สักหน่อยในการใช้เคสแบบนี้นั่นเอง ในกรณีถัดไปในการพูดจาแบบพูดด้วยความมีสติ ด้วยปัญญาที่ดีและแฝงด้วยธรรมะที่ดี จะส่งผลบวกในเรื่องของความรักในแง่ที่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ากับคุณได้มากยิ่งขึ้น และความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมหรือความเชื่อประเพณีต่างๆเนี่ย ที่มันดูมีความแตกต่างกันเนี่ยมันจะกลมกลืนเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ในเรื่องของความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยและมันจะช่วยทำให้จิตใต้สำนึกของคุณนั้นจะสอนมันจะสะท้อนจุดแย่ๆจุดอ่อนจุดด้อยของตัวคุณเองในจิตมันสังเคราะห์ออกไปนะครับและมันทำให้จิตของคุณนั้น ดูดีมากยิ่งขึ้นมันทำงานได้เป็นระบบได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นและสามารถทำให้การงานของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยและมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวคุณนั้นจะเป็นแบบ มีโชคในการตัดสินใจที่มันชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น รวมถึงคุณจะวางระบบ วางระเบียบของชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นรู้จักวิธีการใช้เงินที่ดีมากยิ่งขึ้นใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและสิ่งเลวร้ายต่างๆในอดีตที่มันเคยหลอกหลอนในเรื่องของการหมุนเงินต่างๆเนี่ย มันก็จะดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณใช้คำพูดแบบมีสติและแฝงธรรมะ รวมถึงแฝงความเข้าใจในธรรมชาติได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมถึงมันจะทำให้ภาพรวมชีวิตของคุณนั้นนะครับเป็นไปในลักษณะแบบหวือหวา ถึงถ้าช่วงแรกดีช่วงหลังจะไม่ดีแต่ถ้าช่วงแรกไม่ดีก่อนหน้านี้ไม่ดีแต่ภายหลังก็จะดีนั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่าดีครึ่งทางเสียครึ่งทางประมาณนั้นอีกด้วย ในกรณีถัดไปที่คุณพูดด้วยการอิงผลประโยชน์รวมถึงใช้ศิลปะขั้นพื้นฐานที่ แน่นแม่นยำเบสิกดี มันจะส่งผลบวกต่อความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นความรักจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นความโลเลในความรักจะ ลดน้อยลงไปนะครับ แต่คุณมักจะต้องเสียเงินหรือคุณอาจจะเกิดความสะเพร่าเลินเล่อซุ่มซ่ามเกินไปมากยิ่งขึ้นอีกด้วย รวมถึงภาพลักษณ์ส่วนภาพรวมของการงานของคุณนั้นนะครับคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานที่ดีนะครับเพราะว่าคุณมี ความยืดหยุ่นในการทำงานที่ดีนั่นเองนะครับคุณรู้ว่างานแบบไหนควรจะต้องทำอย่างไรประยุกต์อย่างไรเพื่อให้เกิดผลสำเร็จสูงสุดนั่นเอง และมีบางอย่างที่ต้องมีเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่คุณก็คือเรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณนั้น มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้เข้ากับเทรนด์ของภาวะคู่แข่งในอนาคตนั่นเอง โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวพันกับคนหมู่มากเนี่ยคุณก็จะทำมันได้ดีนะครับเพราะว่า คุณมีการปรับตัวปรับปรุงยืดหยุ่นที่ดีนั่นเอง แต่ข้อด้อยนะครับที่คุณมักจะเจอก็คือคุณอาจจะต้องเสียค่าการตลาดนะครับในการประสานผลประโยชน์กับตัวแทนกับ dealer กับนายหน้ามากกว่าปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นคุณควรจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้ให้ดีอีกด้วย ในกรณีที่พูดน้อยพูดแต่สาระประโยชน์ที่มีความจำเป็นและเน้นทำมากกว่าพูด มักจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณนั้นนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดี มีเสน่ห์ในการ take care ดูแลเป็นอย่างดี เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเหนื่อยในเรื่องของจุกจิกเล็กน้อยของครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง แต่คุณสามารถที่จะวางรากฐานอนาคตที่ดีของครอบครัวของคุณได้ดี เป็นสำคัญด้วย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคุณสามารถจัดการ ดีลงานกับผู้ทำการแทนคุณตัวแทนนายหน้า dealer ต่างๆเนี่ย ได้ดีนะครับทำให้ผลประโยชน์ต่างๆมันลงตัว และราบรื่นราบเรียบไร้ปัญหาอีกด้วยส่วนจิตใต้สำนึกของคุณนั้น มันจะปรับปรุงในข้อด้อยแย่ๆนะครับความเห็นแก่ตัวต่างๆที่แย่ๆของคุณนั้นให้หายไป เยอะนั่นเองนะครับมันจะทำให้คุณมองเห็นจุดอ่อนของคุณนะครับและทำให้คุณปรับตัวปรับจิตปรับใจให้เป็นคนที่ perfect มากยิ่งขึ้นนะครับและมันทำให้คุณเนี่ยลดความเครียดในจิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย จบแล้วนะครับเมื่อดาวพุธย้ายราศี 3 มีนาคมถึง 7 พฤษภาคม 67 คุณควรจะพูดอย่างไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ